9 ความลับปรับพลังงานภายในเปลี่ยนโชคชะตาชีวิต ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องราวในวันนี้นะครับ Krusabai อยากให้ทุกคนพิมพ์คำนี้มานะครับฉันเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดฉันเป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดพิมพ์คำนี้มานะครับ และความลับที่1สำหรับวันนี้ก็คือเคล็ดลับการเสกสร้างสิ่งที่คุณต้องการเกี่ยวกับการเป็นของคุณ being การเป็นสำคัญมาก being สำคัญมากการเป็นสำคัญมากคุณจะสามารถเสกสร้างสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการได้ถ้าคุณเป็นคนคนนั้นขอให้คุณนะครับสวมการเป็นคนที่คุณต้องการจะเป็น เราคงเคยได้ยินคำนี้นะครับ be do have be do have be สำคัญมากกว่าการทำนะครับและการเป็นเนี่ยสำคัญมากกว่าการ action ความถี่ในการสั่นสะเทือนของคุณสำคัญมากกว่าเทคนิคที่คุณลงมือทำ key นี้สำคัญมากนะครับเพราะว่าหลายๆคนนะครับมักจะมองหาเทคนิคในการ action มักจะมองหาเทคนิคในการลงมือทำนะครับทำยังไงถึงจะได้ผลลัพธ์เยอะทำยังไงถึงจะได้ผลลัพธ์แบบมากมายมหาศาลคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะมองหาแต่เทคนิคในการลงมือทำแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับความลับก็คือการเป็นของคุณนั่นแหละสำคัญมากสิ่งที่ออกมาจากตัวของคุณสำคัญมากกว่าการ action และการลงมือทำความถี่ในการสั่นสะเทือนของคุณไม่ว่าจะเป็นความคิดของคุณหรืออารมณ์ความรู้สึกของคุณนะครับมันสำคัญมากกว่าการ action มันสำคัญมากกว่าการลงมือทำขอให้คุณปรับภายในของคุณก่อนทุกสิ่งทุกอย่างนะครับมันเกิดจากโลกภายใน เวลาที่คุณนะครับคิดถึงสิ่งไหนบ่อยๆคิดถึงเรื่องไหนบ่อยๆนะครับคุณจะพูดสิ่งนั้นออกมาคุณจะสื่อสารสิ่งนั้นออกมาแล้วคุณจะ action สิ่งนั้นแล้วคุณจะได้ผลลัพธ์ และการพูดตอกย้ำตัวเองจะไม่ได้ผลหากคุณไม่เชื่อในสิ่งที่พูดจิตของคุณจะไม่เชื่อ หลายๆคนนะครับมีเทคนิคในการพูดตอกย้ำตัวเองมีเทคนิคในการพูดยืนยันผลลัพธ์กับตัวเองนะครับคือหลายๆคนเนี่ยมักจะพูด affirmation กับตัวเองว่าฉันเป็นคนสำเร็จฉันเป็นคนสำเร็จฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านฉันเป็นเศรษฐีเงินล้านคำพูดเหล่านี้มันจะไม่ได้ผลถ้าคุณไม่เชื่อคำพูดนั้น อะไรก็ตามนะครับที่คุณไม่เชื่อจิตของคุณจะไม่เชื่ออะไรก็ตามที่คุณไม่รู้สึกถึงมันนะครับจิตของคุณจะไม่รู้สึกถึงมันมันจะไม่เชื่อสิ่งที่คุณพูดเพราะฉะนั้นนะครับขอให้คุณพูดในสิ่งที่คุณเชื่อซ้ำๆทุกวัน คำพูดของคุณทรงพลังมากเมื่อคุณพูดออกมาแล้วนะครับคุณจะต้องเชื่อสิ่งนั้นแบบ 100% ความคิดของเราสามารถเปลี่ยนโลกได้ภายในไม่กี่นาที ความคิดของเรานะครับมันทรงพลังมากมันสามารถเปลี่ยนโลกของคุณได้ภายในไม่กี่นาทีนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้นะครับคุณคิดแต่เรื่องเศร้าคุณท้อใจคุณทุกข์ใจ คุณคิดแต่อุปสรรคในชีวิตคุณมีข้ออ้างให้กับชีวิตถ้าคุณคิดและรู้สึกแบบนี้บ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆนะครับโลกของคุณจะเป็นตามนั้นผลลัพธ์ของคุณจะเป็นตามนั้น คุณจะท้อใจคุณจะทุกข์ใจคุณจะเศร้าใจและถ้าคุณรู้สึกแบบนี้และคิดแบบนี้บ่อยๆนะครับชีวิตของคุณจะเป็นไปตามนั้น หรือถ้าวันนี้นะครับคุณคิดว่าทุกสิ่งเป็นไปได้สำหรับฉันฉันทำได้ทุกอย่างฉันเป็นคนสำเร็จฉันจะสร้างอะไรก็ได้ฉันจะมีอะไรก็ได้ถ้าคุณคิดและรู้สึกแบบนี้บ่อยๆนะครับคุณจะ action และคุณจะลงมือทำคุณจะมีสิ่งนั้นจริงๆ เพราะคุณคิดว่ามันเป็นไปได้สิ่งนั้นเป็นไปได้สำหรับคุณถ้าคุณคิดแบบนี้นะครับมันจะเป็นตามนั้นผลลัพธ์ที่คุณได้มันจะเป็นตามนั้น ความคิดของคุณสามารถเปลี่ยนโลกของคุณได้เพราะฉะนั้นนะครับจงคิดถึงสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการและคิดด้านบวกซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆแล้วผลลัพธ์ของคุณจะเป็นไปตามนั้น ให้ปรับภายในเพิ่มการสั่นสะเทือนทุกอย่างเกิดจากภายใน ทุกสิ่งที่คุณเห็นในโลกภายนอกนะครับมันมาจากโลกภายในความสำเร็จทุกอย่างที่คุณเห็นในโลกภายนอกนะครับมันมาจากโลกภายในของคุณเพราะฉะนั้นขอให้คุณปรับโลกภายในของคุณแล้วพลังงานของคุณจะเปลี่ยนไปเมื่อพลังงานคุณเปลี่ยนชีวิตของคุณจะเปลี่ยน การปรับภายในก็คือปรับที่ความคิดของคุณปรับที่อารมณ์ความรู้สึกของคุณเพราะความคิดของคุณมีพลังงานและอารมณ์ความรู้สึกของคุณมีพลังงานถ้าคุณคิดดีและรู้สึกดีชีวิตของคุณจะดีขึ้นและดีขึ้น คีย์สำคัญก็คือทุกสิ่งที่คุณเสพส่งผลต่อจิตใต้สำนึกทั้งหมด ไม่ว่าวันนี้นะครับคุณจะเสพเรื่องอะไรก็ตามไม่ว่าวันนี้คุณจะดูข้อมูลเรื่องอะไรก็ตามเรื่องนั้นจะลงไปที่จิตใต้สำนึกของคุณจิตของคุณจะดูดซับสิ่งนั้นจิตของคุณจะมีข้อมูลนั้น ถ้าวันนี้นะครับคุณดูแต่ข่าวร้ายคุณดูแต่ข่าวลบคุณจะมีโอกาสเจอสิ่งเหล่านั้นคุณจะมีโอกาสเจอเหตุการณ์เหล่านั้นยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเนี่ยดูข่าวรถชนกันบ่อยๆคุณมีโอกาสที่จะเจออุบัติเหตุ หรือวันนี้คุณดูข่าวเศรษฐกิจตกต่ำคุณดูข่าวเศรษฐกิจไม่ดีถ้าคุณเสพสิ่งเหล่านี้บ่อยๆซ้ำๆซ้ำๆจิตของคุณมันจะเชื่อว่าเศรษฐกิจไม่ดีและมันจะทำงานตามนั้นคุณจะเจอกับเศรษฐกิจที่มันไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้าคุณต้องการเปลี่ยนผลลัพธ์ในชีวิตขอให้คุณเปลี่ยนสิ่งที่คุณเสพเลิกดูข่าวร้ายให้หมดเลิกดูละครน้ำเน่าให้หมดนะครับถ้าคุณไม่อยากเจอเหตุการณ์แบบนั้นนะครับขอให้คุณเสพแต่สื่อดีๆเสพข้อมูลดีๆเราลองนึกดูนะครับถ้าวันนี้คุณเสพแต่ข้อมูลดีๆถ้าวันนี้คุณเสพแต่สื่อดีๆนะครับในตัวคุณจะมีองค์ประกอบเยอะแยะมากมายจะมีข้อมูลดีๆเยอะแยะมากมายในตัวคุณเนี่ยจะมีองค์ความรู้ดีๆเยอะแยะมากมายแล้วคุณสามารถเอาสิ่งนั้นมาใช้กับชีวิตได้ชีวิตของคุณจะดีขึ้น พูดง่ายๆก็คือถ้าวันนี้คุณเสพแต่สิ่งดีงามชีวิตของคุณจะดีงามแต่ถ้าวันนี้คุณเสพแต่สื่อไม่ดีเสพข่าวร้ายข่าวลบนะครับชีวิตของคุณจะไม่ดีตามไปด้วยเพราะฉะนั้นขอให้คุณเสพแต่ข้อมูลดีๆเสพแต่ข้อมูลที่ใช่เท่านั้น ทุกผลลัพธ์ในชีวิต 90% ถูกรันไปตามโปรแกรมในจิตใต้สำนึก ผลลัพธ์ในชีวิตของเรานะครับมันมาจากโปรแกรมในจิตใต้สำนึกของเราซึ่งคนส่วนใหญ่นะครับไม่ยอมโปรแกรมสิ่งใหม่ คนส่วนใหญ่เนี่ยรันโปรแกรมเดิมเมื่อ5ปีที่แล้วรันโปรแกรมเดิมเมื่อ10ปีที่แล้วเขาไม่ยอมจูนจิตใหม่เขาไม่ยอมสั่งจิตใหม่เขาไม่ยอมเทรนจิตใหม่ ถ้าคุณต้องการเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตของคุณนะครับขอให้คุณสั่งจิตตัวเองขอให้คุณโปรแกรมจิตตัวเองโปรแกรมแต่สิ่งดีงามเสพแต่สิ่งดีงามแล้วชีวิตของคุณจะดีขึ้นเพราะจิตใต้สำนึกของคุณจะส่งผลกับคุณมันทำงานให้คุณแบบอัตโนมัติ คุณสามารถสร้างผลลัพธ์ใหม่ได้จากการโปรแกรมจิตตัวเองใหม่คุณสามารถเปลี่ยนโชคชะตาชีวิตตัวเองได้จากการเทรนจิตตัวเองใหม่ ขอให้คุณนะครับสั่งจิตตัวเองในสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการ ถ้าคุณใส่ข้อมูลที่ถูกต้องถ้าคุณโปรแกรมจิตของคุณอย่างถูกต้องนะครับผลลัพธ์ในชีวิตของคุณจะถูกต้องนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันจะรันไปตามโปรแกรมนั้น หากคุณคิดว่าคุณไม่คู่ควรกับเงินจำนวนมากคุณจะไม่ได้มัน ถ้าวันนี้นะครับคุณคิดว่าคุณไม่คู่ควรกับเงินล้านคุณไม่คู่ควรกับเงิน10ล้านคุณไม่คู่ควรกับเงิน30ล้านคุณจะไม่ได้มันเพราะคุณคิดและรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควรกับมันจิตของคุณจะทำงานตามนั้น การกระทำของคุณจะทำให้คุณทำแต่สิ่งที่ได้เงินน้อยๆเพราะคุณคิดว่าคุณไม่คู่ควรกับเงินจำนวนมาก ถ้าวันนี้นะครับคุณคิดว่าคุณไม่คู่ควรกับเงินจำนวนมากคุณไม่คู่ควรกับเงินล้านคุณไม่คู่ควรกับเงิน20ล้านนะครับคุณจะลงมือทำบางสิ่งบางอย่างแล้วได้เงินน้อยมากเพราะคุณคิดว่าคุณไม่คู่ควรกับเงินจำนวนมาก เพราะฉะนั้นจงคิดและเชื่อไปเลยว่าคุณคู่ควรกับสิ่งที่คุณปรารถนาต้องการคุณคู่ควรกับเงินล้านคุณคู่ควรกับเงิน10ล้านคุณคู่ควรกับเงิน50ล้านจงคิดและรู้สึกแบบนี้ซ้ำๆทุกวันทุกวัน แล้วถ้าโลกภายในของคุณเปลี่ยนไปนะครับการสั่นสะเทือนของคุณในโลกภายในของคุณเปลี่ยนไปชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปโชคชะตาชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไป สุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตสำหรับใครที่ต้องการดึงดูดเงินได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ Krusabai แนะนำให้ซื้อหนังสือเล่มนี้นะครับสูตรสำเร็จการสร้างความรวย หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นวิชากฎแรงดึงดูดขั้นสูงเคล็ดลับการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวยแบบทันตาเห็นรวยขึ้น10เท่าเงินไหลเข้าตลอดชีวิต ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างบทเรียนที่7นะครับบทเรียนที่7คือความลับทางการเงินที่คนรวยใช้สร้างความมั่งคั่งวิธีการสร้างความรวยแบบเรื้อรังถ้าคุณใช้เคล็ดลับนี้นะครับคุณจะสามารถสร้างความรวยได้แบบเรื้อรังคุณจะรวยแบบเรื้อรัง การรวยแบบเรื้อรังก็คือรวยแล้วรวยอีกรวยแล้วรวยอีกรวยเพิ่มขึ้นเพราะในหนังสือเล่มนี้นะครับมันเป็นเคล็ดลับในการสร้างความมั่งคั่งร่ำรวย หรือในบทเรียนที่17นะครับจิตใต้สำนึกของมหาเศรษฐีวิธีการใช้จิตเศรษฐีดึงดูดเงินแบบไม่จำกัดคุณสามารถใช้จิตนรมิตเงินได้คุณสามารถใช้จิตของคุณเสกเงินได้ในหนังสือเล่มนี้จะบอกวิธีการนั้น และยังมีเคล็ดลับในการดึงดูดเงินนะครับมากกว่า100เคล็ดลับในหนังสือเล่มนี้ใครสนใจสั่งซื้อนะครับทัก inbox มาหา Krusabai ได้เลย หรือถ้าใครฟังจาก YouTube นะครับ Krusabai ปักลิงก์เอาไว้ใต้คลิปนี้คุณสามารถทักลิงก์มาสั่งซื้อได้เลย หนังสือเล่มนี้นะครับเป็นสูตรสำเร็จการสร้างความรวยที่ทำให้คุณมั่งคั่งร่ำรวยแบบทันตาเห็นด้วยวิชากฎแรงดึงดูดขั้นสูง ใครสนใจสั่งซื้อนะครับรีบสั่งซื้อก่อนหนังสือจะหมดนะครับวันนี้ Krusabai ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ